อัสสลามุอะลัยกุมจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำบะหมี่จีนกันแล้วนะคะ อย่าเบื่อกันนะจ้าพี่น้องจ้าแม่นาทำบะหมี่จีนแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อปู่กับแม่ย่าเขาอยากกินนะคะ คนจีนทางภาคเหนือนะคะ เขาจะกินบะหมี่จีนก๋วยเตี๋ยวจีนนี่วันละหนึ่งครั้งเลยจ้าพี่น้องจ้าวันละหนึ่งมื้อเลยนะ จริงๆแล้วการทำบะหมี่จีนมันก็ไม่ยากเลยนะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปแป้งตาหวาวบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ พี่น้องจ้าแล้วก็นวดๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปกติถ้าหากว่าแม่นาอยู่บ้านกับลูกๆนะคะ บางทีเราทำกินอาหารไทยกันนะคะ พี่น้องจ้า แต่ว่าพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ ตอนอยู่ที่จีนเขาก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เข้าโรงพยาบาลบ่อยเลยนะ ถึงก็พอดีว่าน้องสาวของสามีเขาก็บอกแม่นานะคะ ว่าแม่ย่าตอนอยู่จีนกินข้าวไม่ค่อยได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าไม่อยากกินข้าวอะไรเลยนะ พอมาอยู่กับแม่นาทีนี้แม่ย่าอยากกินอะไรเราก็ต้องทำให้กินนะคะ พี่น้องจ๋าอยากให้แม่ย่าแบบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ เขาก็เหมือนพ่อแม่ของเราที่ว่าเราจะต้องดูแลให้ดีที่สุดเหมือนพ่อแม่ของเราเลยจ้า วันนี้พ่อปู่ก็เพิ่งแอบแซะแม่ย่าไปนะคะ ว่าพอมาถึงอยู่ที่นี้นะ กินข้าวได้มากเลยนะคะ แล้วก็มีแถมข้าวด้วยจ้าพี่น้องจ้าแม่นาก็เลยดีใจมากๆเลยนะคะพอแม่ย่าบอกว่าวันนี้อยากกินบะหมี่จีนแล้วนะแม่นาก็เลยแคบหนวดแป้งแล้วก็เตรียมทำบะหมี่จีนให้กินแล้วจ้าในส่วนของการทำบะหมี่จีนก๋วยเตี๋ยวจีนแบบนี้นะคะแม่นาก็เคยลงไปไว้หลายคลิปแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะไปแล่ได้เลยนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างทำไม่ยากเลยจ้าง่ายๆเลยนะคะ พอผัดผักเข้ากันดีแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าก็ใส่น้ำพริกเผานะคะ ซอสหอย ซอสถั่วเหลือง ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ หรือว่าใครอยากใส่สักนิดก็ได้เลยนะคะ การทำผัดผักบะหมี่จีนแบบนี้นะคะ เรามีผักอะไรก็สามารถที่จะเอามาผัดใส่ได้เลยจ้าพี่น้องจ้าไม่เจาะจงว่าต้องเป็นผักอะไรนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่บ้านจีนนะ เขาจะมีเอามันฝรั่งนะคะ ที่ต้องมีติดบ้านเลย แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทจ้า แล้วก็มีถั่วแขกแบบนี้ด้วยนะคะ จะมีติดบ้านไว้ตลอดเลยจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาจะสอบชอบซื้อไว้นะคะ นั่นก็คือใบกุ้ยช่ายจ้าพี่น้องจ้า เอาไว้ใส่เวลาเราต้มซุปเสร็จแล้วไว้ใส่ด้านบนนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะใส่พวกต้นหอมผักชีก็ได้นะจ้าพี่น้องจ้า เราใส่น้ำผักน้ำซุปเอาไว้ก่อนให้เดือดดีนะจ๊ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วเราก็มาทำแป้งกันต่อเลยนะคะ จริงๆแล้วการทำแป้งตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเครื่องแบบนี้นะคะ ก็ใช้ไม้เหมือนเด็กเดียวนะ ก็คลึงคลึงให้เป็นแผ่นบางๆก็ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้าแล้วเราก็ค่อยมาตัดนะคะ แล้วก็ดึงเส้น ให้เข้าลงไปในน้ำร้อนนะคะ การทำเส้นบะหมี่จีนกินเองแบบนี้ก็นุกเหมือนกันนะคะพี่น้องจ้าเวลาเราใช้เครื่องทำแบบนี้นะคะ ถึงก็เห็นแผ่นแป้งมันมาแบบว่าลงมาสวยมากๆเลยนะคะ มันรู้สึกว่าภูมิใจนะคะ เพราะว่ามันมีลายเส้นลายแบบนะคะ เราถึงกับเราสามารถที่จะทำเป็นมันรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะ นี่เส้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำซุปของเราก็เดือดดีแล้วนะคะ แม่นาก็จะมาดึงเส้นลงในน้ำซุปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยจ้าพี่น้องจ้า ถ้าว่าใครยังดึงไม่เป็นนะคะ ก็ดึงช้าๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กก่อนนะคะพี่น้องจ้าทำก๋วยเตี๋ยวถาใยพันนีนะแม่นาจะต้องห้าคนมาช่วยดึงเส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อยเร็วนะคะพี่น้องจ้า เพราะว่าเราดึงเส้นไม่ทันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราชำนาญแล้วนะจ้าพี่น้องจ้าสามารถที่จะดึงเส้นคนเดียวในถาใยแบบนี้ได้แล้วจ้า จริงๆแม่นาก็ต้องขอบคุณประสบการณ์ในต่างแดนนะคะพี่น้องจ้าที่ทำให้เราทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ จากคนที่ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นเลย แต่เราสามารถที่จะฝึกแล้วก็ทำได้นะคะพี่น้องจ๋าแรกก่อนแม่นาก็กลัวจริงนะคะพี่น้องจ๋ากลัวจะทำได้ไม่ดีนะคะ กลัวว่าเขาจะไม่ชอบญาติพี่น้องเขาจะไม่ชอบเพราะว่าเราทำอาหารจีนไม่เป็นนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีเลยนะคะ คือว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็ส่วนมากแล้วคนไทยจะขยันตั้งใจมากๆเลยนะคะ สิ่งนี้ที่มันติดอยู่ในตัวของแม่นานะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันก็เลยทำให้เราตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อการเป็นผู้หญิงไทยจ้า ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจแม่นาตลอดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความโชคดีสุขภาพแข็งแรงรวยๆกันทุกคนเลยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่นาด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่หลาวจ้า